สวัสดีครับท่านผู้ชมและแฟนคลับอธิบายเอกวาลทุกท่าน เฮ้อ วันนี้นะฮะ โอ้โห ฮอนด้า GX50 นะฮะ ท้าสูบนะฮะ คมปาซุ พายุนี้ ไม่ค่อยเท่าไหร่นะฮะแต่มานี่ก็มาหนักๆเหมือนกันนะฮะ จังหวัดระยองเอ้ยไม่ใช่จังหวัดจันทบุรีนะฮะ จังหวัดตราดนะฮะท่วมเหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวเข้าไปชมคลิปกันเลย โอ้ โห ของเขานี่มันแน่จริงๆนะฮะ โอ้โห ซื้อเครื่อง ตัดหญ้าได้เครื่องสูบน้ำซะงั้น <laughs> ซื้อเครื่องตัดหญ้าได้เครื่องสูบน้ำนะฮะ โอ้เหลือๆโอ้ นี่วันนี้นะโอ้โหยาวกว่าเดิมนะฮะ ข้างในไม่ท่วมเท่าไหร่นะฮะ เขาทำท่อให้นะฮะ ยิ่งยาวเข้าไปอีกนะ <laughs> ก็ตรวจเช็คน้ำมันเครื่องนะฮะแล้วก็ ตรวจเช็คคลัตช์นะฮะ เพราะคลัตช์นี่สำคัญเลยนะฮะ ตัวนี้ แล้วก็ทำการมัดนะฮะ อย่าให้เครื่องถลายลงไปได้นะฮะเดี๋ยวเครื่องถลายลงไปนี่ จบเกมเลยนะฮะ ต้นไม้เอาออกนะฮะ ขวางทางลมนะฮะ โอ้ร้อนมากเลย ร้อนสุดๆร้อนสุดๆ มันอัดทอร์กตลอดนะฮะ คลัตช์จะทำงานหนักนะฮะตัวนี้ ถ้าเป็นของปลอมนี่คลัตช์ร้อนเลยนะฮะ เดี๋ยวต้องสำรวจดูก่อนนะฮะ ร้อนหรือเปล่า โอ้ร้อนจีเลยฮะ คลัตช์ร้อนจีเลยฮะ โอ้ฮอนด้าแท้นะฮะ ร้อน ก็ผมไม่ได้เร่งสุดนะฮะเร่งพอประมาณนะฮะ เอาแค่แบบ พอคลุกคลิก พอจุดจุด <laughs> ไม่ถึงกับจุดนะฮะ ก็โอเคนะ ไม่ถือว่าแรงมาก ยังเหลือๆนะฮะ ไกลยังเร่งไม่สุดนะฮะเห็นไหมฮะ ยังเหลือๆโหแต่น้ำนี่เห็นน้ำแล้ว กลัวเครื่อง ฮอนด้าแท้ จะสู้ไม่ไหวนะฮะ ดูคอมปสุนะฮะ โอ้โหภาษาญี่ปุ่นใช่ไหมเนี่ย คอมปสุยังไม่ลดลาวาศอกนะฮะ อันนี้เป็นรอบที่สองที่ผมได้สูบแล้วนะฮะ แล้วมันก็ทิ้งช่วงไปประมาณเดือนหนึ่งได้อะ พอคอมปสุเข้ามานี่โอ้โห เล่นกัน ชุดใหญ่ไฟกระพริบนะฮะ โอ้โห ท่านอธิบายต้องมาถ่ายคลิปนะฮะ โอ้โห นี่ต้องทำสัญลักษณ์นะฮะ เพื่อความปลอดภัยนะฮะ ในการใช้รถใช้ถนนนะฮะ เราก็ขออนุญาตเขาบ้างนะฮะ ไม่ใช่อยู่ดีๆ มาสูบ เดี๋ยวรถชนกันตายนะฮะ อันนี้บ้านนอกนะฮะ เขาเรียกว่าบ้านๆเลยแหละ <laughs> นะฮะ ก็ทำสัญลักษณ์นิดนึงนะฮะ โอ้เดี๋ยวอธิบาย โอ้อธิบายไม่บอกทั้งหมดเลยอ่ะ บอกหน่อยสิทำสัญลักษณ์เข้าด้วยนะฮะ วันนี้อธิบายเอกวาลลาไปก่อน ถูกใจคลิปนี้ก็กดไลค์ด้วยล่ะ อย่าลืมกดติดตามนะ อย่าลืมกดกระดิ่ง คลิปใหม่ๆเข้ามาทุกวัน <laughs> คอมปโซ เจอข้าแน่